ข้อความที่โหนกระแสอาจเป็นเพียงคำพูดสั้นๆในมุมมองของบางคนแต่สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบมันอาจเป็นโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลนี่คือประเด็นที่ทำให้รายการโหนกระแสกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในช่วงนี้และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไปในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสตราจารย์เกษียร เตชะพีระจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้แสดงความคิดเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าสำหรับคุณมันอาจเป็นเพียงคำพูดสั้นๆที่โหนกระแสแต่สำหรับผู้อื่นมันคือโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันสิ้นสุดข้อความนี้ได้รับการสนใจหย่อ ห่างมากจากสาธารณชนรวมถึงนายประวิตร โรจนพฤกษ์ผู้สื่อข่าวภาษาอังกฤษผู้ได้โพสต์ข้อความใน X Twitter ว่าด่วนก่อนที่เรื่องจะบานปลายไป ตอนนี้ผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาติว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนางแมรี่ เลาลอ แมอีลอเลได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่ที่น่าสนใจคือประเด็นนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่การโหนกระแสแต่ยังเกี่ยวข้องกับสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอีกด้วยซึ่งเป็นประเด็นที่ควรได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบคุณคิดยังไงกับประเด็นนี้ คุณเห็นด้วยกับศาสตราจารย์เกษียรหรือไม่มาพูดคุยกันใน ช่องคอมเมนต์เถอะ